สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนมีนาคม 2567 นะคะ ดังนั้น วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันย์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีกันย์ในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตาม ขอราศีกันย์ก็หมายถึงท่านเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยาถึงวันที่ 15 ตุลานะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดย อิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ ทาโรตแล้วก็อิงจากไพ่เรนามองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันย์ในช่วงเดือนมีนานี้ เรามาดูสภาพพื้นฐานดวงทั่วๆไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ช่วงเดือนมีนาคมนี้ดวงชะตาของท่านนี้ จะมีเกณฑ์ว่า จะได้จับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลยนะคะ มันมีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องจับจ่าย เงินเข้ามามือซ้ายมันก็ออกมือขวาเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องได้จับจ่าย ต้องจับจ่ายซื้อนั่นซื้อนี่ หรือทำเรื่องนั้น ทำเรื่องที่เป็นประโยชน์มั่ง ทำเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์มั่งก็มีมันจิปาถะที่มันจำเป็นในการที่จะใช้เงินนะคะ ทีนี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องจำเป็นจะใช้เงินก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า อันนี้พื้นฐานดวงมันจะโดดเด่นตรงที่ว่าเรามีเรื่องจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะ แต่แม่หมอจะมาเจาะดูทีละเรื่องว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเรื่องการงานก่อน สำหรับหน้าที่การงานและการเรียนของท่านที่เกิดในราศีกันในช่วงเดือน มีนาคมนี้ ด้านการงานยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่ามีงานมีการทำเป็นหลักแหล่งมั่นคงดีก็จริงอยู่ แต่ถ้าว่า ในเรื่องการทำงานน่ะ คือมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังให้กับเรายังทำให้เราคิดมาก อย่างเช่นบางคน ทำงานมานานเงินเดือนก็ยังมีอยู่แค่นี้ก็อยากจะมีการพัฒนาไต่เต้าให้ได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีตำแหน่งสูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ทั้งที่ทำผลงานไว้ดีไว้มากมายดีแล้ว แต่พอเข้าสู่เดือนนี้เราก็เสนอผลงานที่อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ดูแลงานของเราให้สนับสนุนให้เราได้ก้าวหน้าได้พัฒนาตำแหน่งให้สูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้น แต่เอาไปเอามาแล้วเนี่ย มันก็ยังอยู่นิ่งๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในแค่นั้นนะคะ ยังไม่มีการขยับขยายยังไม่มีการพัฒนา ยังอยู่นิ่งๆยังอยู่ในตำแหน่งเดิมเงินเดือนเท่าเดิมอยู่ ก็เลยทำให้ท่านนี้บางคนก็อาจจะคิดมากแต่ถ้าบางคนไม่คิดที่จะ พัฒนาไม่คิดที่จะไต่เต้าไปเรื่อยๆมันก็ไม่เป็นทุกข์นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกข์มากมายอะไรหรอกนะคะ ไม่ว่าท่านทำองค์การใดก็ตามก็จะมีทุกข์ลักษณะนี้แหละหรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ด้านการงาน คนก็ไม่ค่อยจะมารับใช้บริการมากเท่าไหร่มันยังนิ่งๆมันยังเงียบๆอยู่ บางทีบางวันก็ดีดี แต่บางวันก็ซบเซาบางวันก็เงียบทำให้บางครั้งเรา พอเงียบมากก็ตึงเครียดนะคะตึงเครียดคิดมากนะเพราะบางครั้งเราลงทุนไปแล้ว กำไรก็ยังไม่ได้เห็นเข้ามานี่ก็ทำให้เราตึงเครียดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่การงานมันจะเป็นเฉพาะเดือนมีนาเท่านั้นเองนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันในช่วง เดือนมีนานี้ หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบ ท่านอย่าได้ชะล่าใจ ขอแนะนำท่านว่าให้ท่านนี้ขยันอ่านหนังสือติวเข้มให้มากๆท่านถึงจะสอบผ่านหรือสอบได้เกรดที่ได้ที่ดีนะคะอย่าได้ชะล่าใจนะต้องขยันนะช่วงนี้ถ้าไม่ขยันมีแนวโน้มว่า ไม่ผ่านได้นะคะจะเป็นทำนองนี้ หรือคนที่เรียนจบแล้วต้องการจะไปสมัครงานทำในช่วงเดือน <coughs> มีนาคมนี้เมื่อไปสมัครแล้วก็อาจจะเรียกตัวท่านช้านะคะก็ไปสมัครไว้หลายๆแห่งแล้วกันอาจจะถึงจะล่าช้าก็ไม่เป็นไรหรอกก็สมัครหลายๆแห่งแล้วกันมันก็จะมีบางจุดบางแห่งที่จะเรียกเราไวๆก็มีนะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน ชาวราศีกัน ช่วงเดือนมีนา ถึงแม้จะมีปัญหาในเรื่องการงาน แต่ทว่า มันเหมือนบุญหนุนนำเหมือนได้อย่างเสียอย่าง มีปัญหาการงานแต่ทว่าการเงินนี่ดีมากๆนะคะ ฐานะการเงินนี้ดียังมั่นคงไม่สั่นคลอน บางคนฐานะการเงินดีมั่นคงมีเงินเก็บเงินฝากเงินออมมากมาย ดังนั้นพอการงานมันสะดุดท่านก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอันใดท่านก็ไม่ได้ซีเรียสท่านก็ไม่ได้ตึงเครียดก็มีนะคะ คือการเงินน่ะดีบางคน หรือบางคนไม่มีงานมีการทำอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ ท่านก็ยังโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน ท่านก็จะมีโชคดีในเรื่องการเงินในรูปแบบใดแบบหนึ่งเข้ามามีเงินสะพัดเข้ามานะคะอาจจะมีคนนั้นยื่น เงินยื่นมือมาให้อย่ายื่นเงินยื่นทองมาให้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ในด้านการเงินช่วยเหลือ การเงินในรูปแบบใดแบบหนึ่งนั่นแหละก็จะมีเข้ามาก็คือดวงการเงินน่ะดีมั่นคงแล้วก็ได้เป็นสุขเป็นปลื้มในการเงินนะคะ การงานก็ช่างมันเถอะมันแค่ มันก็ไปได้ดีปกติเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดังที่เราวางแผนเอาไว้เท่านั้นเองนะคะ งานไม่ดีช่างแต่ว่าการเงินมันดีนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับเรื่องความรักแล้วโดยสภาพทั่วไป ชาวราศีกันนี้ดวงความรักมันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่แม่หมอจะแยก ความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำ <coughs> หรับคนมี <coughs> คู่นะคะโทษทีค่ะ <coughs> ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ สำหรับคนโสดก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบยังเป็นโสดอยู่ ยังอยู่บนคานทองอยู่พอมาช่วงเดือนนี้ ตัวท่านรู้สึกว่าจะดูดีมีเสน่หามีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ ก็จะมีคนมารักมาชอบท่านมากมายเลยจะเป็นช่วงที่มีคนเอาพลังรักมาสู่ตัวท่านมากมายเลย ทีนี้เมื่อมีความรักเข้ามามันก็ดีนะคะมันก็ดีมันทำให้เราจากที่ ว่างเปล่าจากที่ไม่ค่อยจะแจ่มใสไม่สดชื่นมันก็จะมีความ อิ่มในหัวใจสดชื่นในหัวใจ แต่นี้ว่าที่แม่หมอบอกว่ามันก็มีทั้งดีไม่ดีดีก็คือมีคนมากมายมารักชอบเรา แต่คำว่าไม่ดีในที่นี้ก็หมายความว่า ส่วนมากแล้ว คนที่มาจีบเรามารักมาชอบเราและเราก็รักตอบและเราก็หวังที่จะ ยึดมั่นให้มาเป็นคู่รักให้มาเป็นแฟนให้มาครองคู่ครองเรือนกับเราปรากฏว่า มันมีอุปสรรค เอาความรักมาให้มาบอกว่าผมรักคุณฉันรักเธอ ให้ความรักเป็นจริงเป็นจังทั้งเราและเขาต่างก็มีใจซึ่งกันและกันหวังที่อยากจะครองคู่ครองเรือนกัน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอคิดที่จะเอาเป็นทางการลงเอยให้เป็นเรื่องเป็นราวมีการวางแผนวางอนาคตที่จะอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกัน ร่วมกันมั่นหมายแต่งงานกันปรากฏว่า มันเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะรักกันมากมายรักกันเป็นจริงเป็นจัง มันก็ลงเอยกันไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า คนที่มารักมาชอบเรานั้นปรากฏว่า เขามีพันธะอยู่แล้ว เขามีลูกมีเมียเขามีสามีแล้ว ดังนั้นหากเราคิดที่จะรักอย่างเดียวไม่หวังที่จะลงเอยครองเรือนอันนี้ทำได้ นะทำได้และเป็นสุขใจ แต่ถ้าว่าเราจะทำใจได้หรือไม่เท่านั้นเอง ส่วนมากแล้วคนเราเมื่อมีความรักเข้ามามันก็ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรา ถ้ายิ่งเป็นโสดอยู่เราก็อยากจะสละโสด อยากจะครองคู่ครองเรือนให้เป็น ทางการอยากจะแต่งงานอยากจดทะเบียนอะไรประมาณนี้แหละ ทีนี้มันก็ไม่เป็นดั่งใจดั่งหวังสิ มารักก็จริงแต่มันแต่งงานไม่ได้ มันรักได้อย่างเดียวถ้าจะ บางคนก็ยอมว่ายอมรักยอมเป็นมือที่สองที่สามก็ว่ากันไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ท่าน วิเคราะห์เองนะคะวิเคราะห์ในตัวของท่านเองวิเคราะห์จิตใจท่านวิเคราะห์ในคนที่มารักมาชอบท่าน ว่าเขาวางเป้าหมายอย่างไรกับเราให้ความ ช่วยเหลือมั่นคงอะไรกับเราหรือไม่หรืออย่างไรก็คิดพินิจพิจารณาเอาเองแล้วกัน มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ท่านที่เกิดในราศีกันที่เป็นคนโสดหากแม้นว่ามีความรักเข้ามา ท่านจะต้องมีการว่าจะต้องปกปิดไว้เป็นความลับ อย่าได้ไปเปิดเผย เพราะว่ารักที่เข้ามานี่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะตามพื้นฐานดวงเขาบอกว่าให้ท่านนี้ปกปิดเอาไว้เก็บเป็นความลับเอาไว้มันถึงจะเป็นผลดีต่อตัวเรา หากเราไปเปิดเผยบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งเลวร้ายสำหรับตัวเราได้หรือเป็นอันตรายต่อเราได้เพราะฉะนั้น ก็ปกปิดเป็นความลับเอาไว้แล้วมันจะทำให้เรานี้ สงบสุขและปลอดภัยนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้มันจะตรงข้ามคนโสดก็คือเป็น สถาบันครอบครัวช่วงเดือนนี้ ทั้งสามีและภรรยามีความรัก ใคร่กลมเกลียวกันดีมาก ต่างก็ให้เกียรติกันต่างก็เห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกันดีมาก เอออห่อหมกไปด้วยกันดีนะคะ แถมกันนั้น ดวงชะตาของสามีและภรรยา ช่วงเดือนมีนานี้ มันเหมือนดวงมันหนุนกัน มันเหมือนเป็น ช่วงเดือนที่ว่าเป็น คู่สร้างคู่สม นะ มันจะหนุนนำในด้านเศรษฐกิจ มันจะทำมาค้าขึ้น มันเป็นจังหวะมาพร้อมกันในความเป็นโชคเป็นลาภนะคะ ยิ่งถ้าท่านสามีและภรรยา ได้ทำธุรกิจร่วมกัน มีแนวโน้มมีโครงการร่วมกันนะคะ จับมือกันทำด้วยกัน อันนี้จะไปได้ดีมากๆเลย ดวงจะหนุนนำให้ท่านมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อันนี้ถ้าทำด้วยกันนี่จะหนุนดีมากเลย ทำมาค้าคล่องทำมาค้าขึ้นร่ำรวยนะคะ หรือหากแม้นว่า ใครไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าช่วงเดือนนี้ไม่ว่าจะทำกันคนละแห่ง แต่ดวงสามีดวงภรรยามันก็ยังสร้างเงินสร้างทองได้ดีมากๆเลย แล้วทั้งสามีและภรรยาก็มีเงินเก็บเงินฝากเงินออม พร้อมที่จะมาพัฒนาครอบครัว ให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ให้ลูกเต้าอยู่เย็นเป็นสุขทั้งตัวเราอยู่เย็นเป็นสุขได้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ประสบความสำเร็จในการครองเรือนมีความสุขทั้งใจและกายทั้งลูกเต้าด้วยนะคะ อบอุ่นกลมเกลียวดีกันมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามา ดู ปัญหามีไหม จริงๆแล้ว ท่านก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมาย ก็มีปัญหาเฉพาะ การงานเล็กๆน้อยๆแต่มันคือจริงๆแล้วไม่เชิงว่ามีปัญหาก็ยังว่าได้ แต่ถ้าบางคนเก็บมาเป็นปัญหาก็มีปัญหานิดหนึ่ง แต่มันจะมีปัญหาก็คือ <coughs> ปัญหาเรื่องความรักสำหรับคนโสดที่ เพราะว่า คนที่มารักมาชอบนะไม่ใช่คน มาอยู่กับเรา มันโสดอยู่แต่มันไม่โสดนะ <laughs> โสดแต่ไม่โสดนะ มันก็เลยพอรู้ต่อมาเนิ่นนานมารู้ความเป็นจริงแล้ว มันก็รักได้แต่รักแต่ว่ามันลงเอยไม่ได้นะคะ ลงเอยไปเราก็จะกลายเป็นมือที่3ที่4ที่5อะไรก็ว่าไป ซึ่ง เราก็ไม่สามารถจะยอมรับได้ดังนั้น มันก็เลยเป็นทุกข์นะคะ มันก็จะมีแค่นี้เรื่องความทุกข์เรื่องปัญหา แต่กล่าวโดยสรุปอย่างไรก็ตามนี้จำไว้เลย ดวงชะตาท่านที่เกิดราศีกัน สิ่งหนึ่งที่ท่านประสบความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆ ก็คือ ท่านจะมีโชคลาภในการเงินมากมายเลย จะมีโชคฟุกเรื่องการเงินการทองเข้ามาสู่ตัวท่านทำให้ท่านนี้เป็นปลื้มปิติในการเงินดีมากได้เฉลิมฉลองได้สุขสบายดีได้เฮ ในด้านการเงินดีมากมากเลยนะคะในช่วงเดือนนี้ มันก็จะมาสู่ตัวท่านหลากหลายช่องทางนั่นแหละนะคะ นั่นแหละก็โดยสรุปเงินดีที่หนึ่งเลยในช่วงเดือนนี้ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการดูเป็นภาพรวมนี้มันก็มีความแม่นยำฉมังยิ่งนัก 80% ได้นะคะ ทีนี้ว่า <coughs> ถ้าหากแม้นว่าใครต้องการที่จะ ตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราแต่เพียงผู้เดียว เพื่อเราจะได้คำตอบที่แม่นยำแต่เพียงผู้เดียว เราก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะเพราะว่าเมื่อท่านมาดูแล้วท่านก็จะได้มาหยิบไพ่เลือกไพ่ มีญาณสัมผัสพิเศษ sixth sense สื่อสารกับครูบาอาจารย์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยเพียงผู้เดียวโดยตรงเลย นะคะ <coughs> แต่การมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอนี้ก็ต้องได้เสียค่าครูนะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาท ถามได้ทุกเรื่องทุกคำถามนะคะท่านมีปัญหาอะไรอยากจะถามอะไรไพ่สามารถที่จะตอบให้ท่านได้ รับคำตอบที่แม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะถามได้ทุกเรื่องแก้ปัญหาให้กับท่านได้ทุกเรื่องนะคะ ก็ขอให้ท่านมาแต่บางท่านไม่สะดวกมาเพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละภาคคนละประเทศมาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรให้เรามาดูกันทางออนไลน์นะคะ ดูทางออนไลน์โดยการ <coughs> เราเปิดกล้องวิดีโอ มาดูแล้วเราก็จะมีญาณสัมผัสพิเศษมี sixth sense สามารถที่จะ กับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เรานี้เลือกไพ่ที่มันเป็นไปได้เป็นจริงเป็นดวงของเราโดยแท้จริงนะคะ มันก็จะเกิดความแม่นยำฉมังเช่นกัน แต่ก็ได้เสียค่าครู200 บาท ทีนี้บางคนบอกว่า ไม่อยากจะมาดูกับแม่หมอไม่อยากจะดูทางออนไลน์เพราะว่า มันต้องได้เสียค่าครู ใจนะอยากจะดูฟรี ทีนี้ว่าถ้าหากแม้นใครอยากจะดูฟรีก็ดูได้นะคะแม่หมอก็จะดูฟรีให้ได้เหมือนกัน ขอเพียงว่า เมื่อท่านเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ขอให้ท่านนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่หมอแล้วมาเป็น FC ประจำกับแม่หมอนะคะ เมื่อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็น FC ประจำดีแล้ว ขอให้ท่านนี้ เขียนมาถามแม่หมอได้ โดยการให้ท่านนี้บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไร เดือนอะไร ปีพศอะไร เขียนมาแล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะว่า ท่านอยากจะให้แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่านนี้ เรื่องอะไร เรื่องเงิน หรืองาน หรือความรัก ถามหนึ่งคำถามนะคะแค่หนึ่งคำถาม แม่หมอก็จะตอบให้ท่านทุกท่านที่เขียนถามมา แต่ว่าถ้าว่าในการตอบนี้แม่หมออาจจะตอบล่าช้าไปนะคะ เพราะว่า แต่ละเดือนแม่หมอจะต้องทำนายโชคชะตาราศีทั้ง 12 ราศีเอามาลงในเดือนเดียวกัน ดังนั้นก็เลยตอบล่าช้า แต่ว่าตอบให้ทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ แต่ถ้าใครเขียนมาช่วงวันที่เดือนปี แล้วไม่ตั้งคำถามมานี้แม่หมอไม่ตรวจเช็คดวงชะตาให้นะคะ ต้องตั้งคำถามถามมาแบบตรงไปตรงมาอย่าได้กำกวมนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้า คือเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเดือนที่มีความชุ่มฉ่ำสดชื่นเย็นฉ่ำทั้งร่างกายและจิตใจจะมีการรดน้ำดำหัวกันสาดน้ำชุ่มเย็นกันนะคะ คอยพบกันในช่วงเดือนนั้นเราจะได้สดชื่นกันทุกคนนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านก่อนจากไปขอ อวยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล ขอทุกท่านจง พ้นจากทุกข์จากโศกพ้นจากโรคจากภัยพ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิดสาธุเพียงขอให้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.